เอ้าไม่จีบกันเหรอ
นี่ไม่มีตัวดีๆให้กูแล้วใช่ไหมกูถามจริง
ก็นี่แหละก็นี่แหละ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่รับตังค์ก่อน
ทำไมมันหน้าทิ่มลงไปเงี้ย
ขอบคุณ เหรอ
เอ๊ะ
มาครับขอบคุณครับ แม่ร้องจังเลยลูกเหี้ย
เฮ้ย ลูกใคร
ลูกใครเนี่ยร้องจังเลยกูพูดเนี่ยฟังกูให้จบก่อน
เออ
เธอจ๊ะ
จ๋า
กินพืชหรือกินสัตว์เนี่ยมึงเนี่ยกูถามจริง
คนนะพี่
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอ
จ้า
หนูอ่ะชื่อจิ๋มใหญ่จ้า ตอนเล็กๆนะพี่หนูจิ๋มเล็กจ้ะพอโตมานะพี่จิ๋มนั่นหน้าพี่เลยจ้ะ
ตีแม่ มันลามปามกับผมอ่ะ เธอจ้า
เย็น
จ๋า
มาร้องเกี้ยวกันดีกว่าสมานจ๋าจูบเย้ยจันจ้ะ ฉันหิวแล้วกูอะเขาเกี่ยวอะ โอ้หนวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
เอ๊ะ โอ้โหหมุนติ้วเลย
โอ้หนวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
นี่เอวเขาอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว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  ทำไมมึงไม่ร้องอ่ะ มึงมึงไม่ร้องอ่ะ
ร้องไม่เป็นค่ะ
มึงร้องไม่เป็น
ค่ะ
เอาอีงามไส้ แล้วมึงไม่บอกกูอ่ะ
ก็สอนน้องเขาสิ
เลิกขายสักทีแก
เอาอาชีพเขาอะ
กูก็เขาเกียบกูก็ยืนหิวไปเลย มึงก็แค่ร้องแค่เนี้ยอุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมองร้องได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ก็ร้องเนี่ยสมานขออีกรอบ แล้วก็ไม่บอก โอ้หนวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอามันรู้ทันน้องไม้จะดูที่ท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจอยากให้เราสมปอง
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอามันรู้ทันน้องไม้จะดูที่ท่านกำลังมอง
จันไม่มองและจันไม่มอง โอ้ยไม่เอา
โอ้ย
เอา
เฮ้ย
ทำไมใจ
เฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ย
อาจจะเตะลวกขาแม่งเลย
มึงเตะมึงนึกว่าลูกบอลเนี่ยนะกิ้งขึ้นคอกๆเลย
หายแม่งไม่เอาอะไรเลย
เขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆไปเตะเขาอย่างนั้นเนี่ย
ก็มึงบอกให้เขาร้องอยู่ท่อนเดียวอะ
ไม่ ไม่เอาไม่ว่าหรอกแม่งร้องไม่เข้าเสียงเลย พากูเพี้ยนด้วยไหม งามไส้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไปวนรถห้องน้ำหลายรอบนี่มึงไปหาอะไรกินเปล่าไม่รู้ นั่ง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 
องค์หญิง
ฆ่าแม่ง
ว่าไงเจ้าคุณพลสักกริน
มีชื่ออะไรวะเนี่ยค่ะ
ไหนบอกว่ารักมากไงลืมชื่อกันซะแล้ว
ฟ้าลุ่ง
ว่ายังไง
กระหม่อมไม่ได้เล่นนานลืมกระหม่อมเชษฐกลินเนี่ยมีความสุขมากที่สุดที่เกิดมาชาตินี้ได้มีองค์หญิงฟ้ารุ่งได้อยู่เป็นคู่ชีวิตกับสักกลินสักกลินเนี่ยเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในแผ่นดินนี้แล้ว
สักกรินอย่ามัวแต่ปากหวานเลยนะหญิงเนี่ยจะรู้จริงๆว่าเมื่อไหร่กันที่สักกรินนะอืมมานี่
เอาตังใครอ่ะ
ไม่ได้
เอาละ
ว่าเมื่อไหร่กัน
เริ่มทะเลาะกันเองแล้วกู
ไม่ก็เห็นมันวางอยู่กูจะหยิบมา
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
อืม
เมื่อไหร่กันที่สักกรินน่ะจะบอกความจริงให้กับเจ้าพี่ฟ้าน้อยนเรศรับรู้ว่าเราทั้งสองคนน่ะมีใจรักต่อกันนะจ๊ะ
เออ องค์หญิงถ้าเป็นเรื่องนี้นะเห็นที่คงจะบอกไม่ได้เพราะว่าตอนนี้องค์ฟ้าน้อยนเรศเนี่ยยังมีเรื่องกลุ้มพระทัยอยู่ที่สำคัญเลยไอ้เรื่องบาดแผลบนใบหน้าแล้วความแค้นเมื่อครั้งอดีตก็หม่อมเกรงว่าถ้าบอกไปตอนที่พระองค์รู้เข้า ก็หม่อมฉันอาจจะหัวขาดได้เอาไว้ให้เรื่องมันเงียบก่อนนะพะยะค่ะ
ที่สักกรินพูดมามันก็มีส่วนถูกถ้าอย่างนั้นน่ะหญิงจะรอถ้าหากก็มีโอกาสสักกรินต้องบอกเจ้าพี่ได้นะจ๊ะ
กระหม่อมสัญญา ถ้าศึกสงครามครั้งนี้สงบเมื่อไหร่กระหม่อมจะบอกความจริงกับพระองค์ท่านแน่นอน
จ้ะ
แต่วันนี้กระหม่อมฉันจะมารับเราหญิงกลับบ้านก่อน
มารับลาหญิงกลับบ้าน
ก็มีธุระต้องกลับบ้านด่วนพะยะค่ะ
มีธุระสำคัญมากเลยเหรอ
มีผู้หญิงเขารออยู่ที่บ้าน
เอ้ามีผู้หญิงรออยู่ที่บ้าน
ใช่
ไปพูดอย่างนั้นทำไมวะ
ตายแล้วไหนบอกว่ารักหญิงคนเดียวไงเล่านี่ยังไงเนี่ยจะกลับบ้านไปหาผู้หญิงมันน่าน้อยใจไหมเนี่ย
โอ้
เนี่ย
นี่ถ้าเรื่องจริงนี่ด่ากูเป็นเจ็บเป็นวันเลยนะ ไม่เห็นบี้เหมือนพี่เลย
เบรกเหมือนในตัวเมื่อกี้เลย
เออทำไมอ่อนจัง
ปากดี
องค์หญิงอย่าเข้าใจผิดพะยะค่ะผู้หญิงที่ไอ้สักกลินมันพูดถึงอยู่เนี่ยเป็นน้องสาวของมัน
เออ ใช่
น้องสาว
เชื่อได้หรือเปล่า
กระหม่อมก็ลองใจเล่นกระหม่อมฉันมีน้องสาวคนนึง อยู่ที่บ้านเนี่ยคือไม่ได้กลับไปหาน้องหลายเดือนแล้วกะว่าจะกลับไปหาน้องสาวแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะไปแวะหาเพื่อนที่ทาราก็หมอได้เขียนจดหมายไปบอกเพื่อนว่าให้เป็นทหารที่เมืองหลวงก็จะกลับไปรับเพื่อนด้วยพี่ค่ะ
ก็ได้จ้ะถ้าอย่างนั้นรีบไปรีบกลับหญิงจะรอนะ
ลำลากันเออ
เดี๋ยวขอลาเมียก่อน เมียจ๋า
โอ้
ขอให้พลิกแผ่นดินหารูปร่างอย่างมึงนี่กูคงหาไม่ได้แล้ว ยอดดวงใจของพี่
จ๋าพี่
วันนี้ถึงคราวแล้วที่เราต้องจากกันพี่ไปก่อนนะจ๊ะ
พี่อย่าไปเลย
ลาก่อนเถิดนาจอมขวัญ
พี่อย่าไปเลย
เสียลา สายันที่จำต้องจากไปพัก ที่สัตว์อยู่บ้านจงมาดู ที่พาย
ไม่พุ่งชนเลย
เขารักกันทำไมฮะ
เต็มที่นะมึง
สักกลินลาก่อน
ไปเออ
จะย้อนมาถึงวันรุ่งลุงสุริยาเอ้ยจะมาใหม่เออ
อย่าลืมสัญญานะสักกริน
กระหม่อมไปไม่นานขอบควัน
ไปขอถึงเจ้า
บอกกำลังมาไม่ใช่ค่ะฝากดูแลองค์หญิงด้วยนะ
ท้อง กูปวดท้อง
ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะกูก็หาไม่เจอเหมือนกันตอนนี้
จงจำสัญญาก่อนลาไกล น้องจะเก็บความลับไว้ หา
กระหม่อมไปก่อนไม่ใช่ค่ะ
ใคร เลย ดังว่าจา หญิงจะรอนะ
ชมการแสดงกันต่อเลยครับจากท้องเรื่อง